สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขยะที่ซุกอยู่ใต้พรม ไม่ว่าใครจะชนะก็ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเมืองไทย การเลือกตั้งซ่อมเที่ยวนี้ทั้งที่สงขลา ชุมพรและกรุงเทพจะเป็นสัญญาณทางการเมืองในอนาคตอันใกล้ โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง และพรรคแกนนำฝ่ายค้าน การแข่งขันเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งถือเป็นพื้นที่หลักของประชาธิปัตย์ตั้งแต่สมัยที่ชวนหลีกภัยเป็นหัวหน้าพรรคจนเป็นรัฐบาลเป็นนายกยิ่งแสดงถึงวัฒนธรรมทางการเมืองในภาคใต้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในระยะหลังจากที่มีการยึดอำนาจบ่อยๆ วัฒนธรรมการเมืองภาคใต้ค่อยๆจางลง เช่นเดียวกับการเมืองภาคนิยมของประชาธิปัตย์ก็จางลงตามไปด้วยพื้นที่ภาคใต้ถูกเจาะไปหลายพื้นที่ รวมทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประชาธิปัตย์ไม่สามารถเข้าไปยึดครองได้อย่างสะเด็ดน้ำอยู่แล้ว บวกกับความขัดแย้งระหว่างบุคคลในประชาธิปัตย์ทำให้ประชาธิปัตย์อ่อนแรงลงเยอะ ปัจจุบันจะเห็นว่าประชาธิปัตย์มีเลือดไหลออกมามากกว่าไหลเข้าจุดยืนทางการเมืองของประชาธิปัตย์ที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะการเป็นพรรคฝ่ายค้านมืออาชีพ และอุดมการณ์ที่ยึดมั่นต่อระบอบประชาธิปไตย ทำให้ประชาธิปัตย์เสียจุดยืน เสียรังวัดไม่น้อย ประชาธิปัตย์วันนี้หลังจากที่มีการนำคนลงถนน ก็ไม่ใช่ประชาธิปัตย์วันนั้นอีกต่อไปวันนี้ประชาธิปัตย์ไม่ได้เอาเป็นเอาตายกับเพื่อไทย แต่กำลังจะกลายเป็นคู่ปรับของพลังประชารัฐ ซึ่งคือรากเหง้าที่มาที่ไปเช่นเดียวกันกับเพื่อไทย ความเป็นประชาธิปัตย์ที่โดดเด่นเรื่องการเมืองมาโดยเฉพาะคงไม่ปล่อยให้พรรคอื่นมาสร้างภาพตีกินไปง่ายๆ ฝีปากวิวาทะต้องยกให้ประชาธิปัตย์ตลอดกาล การใช้นโยบายประชารัฐร่วมกันกลายเป็นประเด็นใหญ่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่ใช่หัวหน้าพรรคการเมืองเลยลอยตัวไป แต่พรรคการเมืองกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ระหว่างพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกับจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์และแกนนำทั้งสองพรรคหลังจากจบศึกเลือกตั้งซ่อมแล้วจะให้มาจับไม้จับมือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คงดูตลกชอบกล เพราะบนเวทีปราศัยฉะกันไว้จนเละ ส่วนการเลือกตั้งซ่อมที่หลักสี่กรุงเทพระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยคงไม่ยอมแพ้กันง่ายๆ ไม่มีพรรคร่วมมาแข่งกับพลังประชารัฐก็จริง แต่กลายเป็นการเลือกตั้งพิสูจน์ความนิยมระหว่างฝ่ายที่เอาระบอบประยุทธ์กับไม่เอาระบอบประยุทธ์ ไม่ว่าเพื่อไทยหรือก้าวไกลชนะก็เป็นเครดิตฝ่ายที่ไม่เอาระบอบประยุทธ์ แต่ถ้าพลังประชารัฐชนะระบอบประยุทธ์คงฮึกเหิมต่อไปและภาพใหญ่ที่เป็นขยะที่ซุกอยู่ใต้พรมการเมืองมานาน คือไม่ว่าใครชนะการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ ก็ไม่มีผลในการเปลี่ยนแปลงการเมืองไทย ให้ก้าวจากวังวนอันกว้างใหญ่ไพศาลได้ ภาพของบุคคลยังใหญ่กว่าพรรคการเมือง นอกจากเลือกตั้งซ่อมแล้ว ยังมีกระแสการยุบสภา ก็มีคำถามตามมาว่า ยุบแล้วได้อะไร เพราะกลไกในระบอบประชาธิปไตยยังเหมือนเดิม รัฐธรรมนูญยังให้อำนาจสวในการเลือกนายกในสภาเหมือนเดิม ต่อให้ฉีกรัฐธรรมนูญก็ยังเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ